นะครับเมื่อเมื่อวานผมอยู่หาดใหญ่พอดี นะครับก็ได้พบปะกับพี่น้องเขารอคอยการ ที่จะมีรัฐบาลที่เข้ามาฟื้นฟูหาดใหญ่นะครับแล้วก็มาเอาจริงเอาจังกับปัญหาหลายอย่างของสงขลานะครับซึ่งเมื่อวานนี้ทางผมทางคุณกรณ์ก็ได้มีโอกาสไปนำเสนอนโยบายหลายเรื่องด้วยครับ
ตรงนี้เริ่มมันมีสัญญาณว่ามันมีการตั้งข้อสังเกตว่าการเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยอาจจะทำให้มีการแบบว่าซื้อเสียงล่วงหน้าอย่างพรรคเพื่อไทยเองเขาตั้งข้อสังเกตเขาบอกว่ามันมีความผิดปกติตรงนี้ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ได้มีการติดตามเรื่องนี้ไหมคะ
คือก็อยากให้กกต.มีความชัดเจนนะครับในการที่จะดูแลตรงนี้เพราะว่าการเลือกล่วงหน้าเนี่ยถ้าถ้าเป็นเรื่องการเลือกในเขตเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ต้องมีเหตุผลที่ชัดเจนว่าทำไมจึงจะต้องเลือกล่วงหน้านะครับส่วนการเลือกนอกเขตนั้นเราเข้าใจอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นเป็นเรื่องที่ผู้มีสิทธิ์เขาไม่สะดวก ที่จะกลับไปเลือกในในในเขตที่เขามีชื่ออยู่ แต่อยากให้กกต.จริงเอาจังครับเพราะว่ามันก็มีการตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้มาหลายครั้งเนื่องจากว่าการเลือกตั้งในวันล่วงหน้าเนี่ย กฎกติกาหลายอย่างมันไม่ได้เข้มงวดเหมือนกับวันเลือกตั้งจริง
อย่างล่าสุดนี่คุณนิพิฏฐ์ก็มีการโพสต์ว่าพัทลุงเนี่ยเหมือนพยายามบอกว่าคือจะซื้อให้โหวตอ่าโหวตนายกที่อักษรย่อออ่างเนี่ยบอกว่าคือถ้าถ้าได้เป็นสสเนี่ย
อ๋ออ่านหลายคนนะ
ก็นี่ไงก็เลยงงว่าเขาคงไม่หมายถึงอาจารย์มั้ง
ถามคุณนิพิฏฐ์ดีกว่าครับถามคุณนิพิฏฐ์ดีกว่า
ค่ะ ตรงนี้คุณนิพิฏฐ์ได้รายงานหัวหน้าไหมคะ
เอ่อเท่าที่เท่าที่ผมเห็นในข่าวนั่นแหละครับแต่ยังไม่ได้คุยในรายละเอียดกัน
คือคือมันกลายเป็นว่ายังไม่ได้สภาเลยแต่ว่ากลับมีการเรื่องจองตัว
ก็ เราเราหวังว่าจะไม่มีอย่างนี้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมาจนทำให้สภาเสียชื่อเสียงมาหลายปีแล้ว
จ่ายเงินแล้วค่ะ
นะครับสิ่งหนึ่งที่เราพยายามพูดในครั้งนี้คือทำยังไงเรากอบกู้ เรื่องของการเมืองที่สุจริตนะครับไม่ให้ภาพลักษณ์ของสภาเนี่ยเป็นเรื่องของการหยิบยื่นผลประโยชน์สสเนี่ยไม่มีเรื่องของวินัยพรรคนะครับแล้วก็มีปัญหามาโดยตลอดจนรวมไปถึงการไป จับกลุ่มแยกค่ายอะไรต่างๆซึ่งทำให้ประชาชนในหมดศรัทธาในการเมือง
เรากังวลมากน้อยแค่ไหนกับการไอ้แข่งขันเลือกตั้งที่มันอาจจะต้องมีการใช้เงินในการซื้อ
ไม่กังวลแหละครับเพราะรู้อยู่แล้วว่าต้องเจอกับอะไรนะครับแต่ว่าเที่ยวนี้ก็พยายามเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับเมื่อวานที่หาดใหญ่ ก็ดูประชาชนมีความตั้งใจนะเข้มแข็งบอกเที่ยวนี้ไม่อยากจะให้เรื่องของทุนเนี่ยเข้ามาครอบงำแล้ว
อาจารย์ในตอนนี้มันมีการโหมกระแสเรื่องการเลือกให้ประชาชนเลือกข้างในการเลือกนักการเมืองนะคะตรงนี้เรากังวลไหมคะเพราะว่า
ผมว่าประชาชน ผมอยากให้ประชาชนเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับประเทศ นะครับนั่นคือนั่นคือเจตนารมณ์ที่แสดงออกผ่านการเลือกตั้ง นะครับถ้าไปกังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้เราก็วนเวียนเหมือนกับที่ผ่านๆมาครับ สุดท้ายเราอาจจะสะใจชั่วคราวดีใจชั่วคราว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศก็ไม่ได้ทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันดี